นี่คือที่ราบเซเรนเกติของแอฟริกาตะวันออก ตั้งอยู่ที่แทนซาเนีย ที่นี่มีการศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับสิงโตของสะวันนา สิงโตบางตัวมีอุปกรณ์ติดตามผูกรอบคอของพวกมัน ด้วยอุปกรณ์เหล่านี้นักวิจัยสามารถตรวจสอบนิสัยและลักษณะที่แตกต่างกันของสิงโตเพศผู้และเพศเมียได้ นี่คือฝูงสิงโตที่น่าเกรงขามที่กำลังพักผ่อน ตัวเมียตัวนี้มีลูกหลายตัว ลูกน้อยมีอายุราวสองเดือน ในวัยนี้พวกมันกำลังทึ่งกับทุกสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ ลูกน้อยตัวนี้พยายามที่จะปฏิบัติตามการเคลื่อนไหวหางของแม่ของมันเช่นเดียวกับแมวทั่วๆไป เมื่อยังเด็ก สิงโตน้อยทั้งตัวผู้ตัวเมีย สายตาของพวกมันจะยังแยกสิ่งต่างๆไม่ค่อยออก ในฝูงของสิงโตประกอบด้วยอะไรบ้าง หัวใจหลักคือตัวเมีย มันมีตัวเมียหลายตัว และการสืบทอดต่อๆกันมาเป็นรุ่นๆ มาจากตัวเมียเหล่านี้ ในฝูงมีตัวผู้ที่เป็นพ่อพันธุ์ สองถึงสาม ตัว หรืออาจจะมาจากฝูงอื่นๆ ตัวผู้กำลังลาดตระเวนอาณาเขตของมัน มันคอยปกป้องอาณาเขตของมันจากตัวผู้ตัวอื่นๆที่จะเข้ามาในฝูง พวกมันพ่นปัสสาวะเพื่อทำเครื่องหมายอาณาเขตของตน ตัวเมียทำการล่าสัตว์เป็นส่วนใหญ่เพื่อฝูง วิลเดอบิสเป็นเป้าหมายที่ง่ายสำหรับสิงโต ตัวเมียกระโดดออกจากหญ้าและจมเขี้ยวของมันไปที่ด้านหลังของเหยื่อที่โชคร้าย อีกตัวหนึ่งมาสมทบ และทั้งสองตัวช่วยกันฆ่ามัน แต่แล้วตัวผู้ก็มาถึง มันเอาเหยื่อที่ตัวเมียจับได้ทั้งหมดไปเป็นของตัวเอง ตัวเมียตัวอื่นๆมาพร้อมกับลูกๆของมัน ตัวผู้ให้ลูกน้อยได้ชื่นชมกับเหยื่อ ในฝูงนี้มีลูกสิงโตสองตัววัยสี่เดือน มองไปที่พวกมันคงยากที่จะบอกได้ว่าพวกมันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ลูกๆจะอยู่ร่วมกันเสมอ สี่เดือนต่อมา ลูกสิงโตน้อยมีอายุแปดเดือนแล้ว ทางด้านขวาเป็นตัวผู้ และข้างๆมันเป็นตัวเมีย ตัวผู้มีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย สิงโตหนุ่มและพี่ชายของมันที่มีอายุมากกว่ามันหนึ่งปี เมื่อลูกสิงโตอายุครบแปดเดือน ตัวผู้กินอาหารได้มากกว่าตัวเมีย มันบ่งบอกได้จากขนาดร่างกายของมัน หลังจากกินอาหารอย่างเต็มที่แล้ว ก็ถึงเวลางีบหลับ สามารถมองเห็นพฤติกรรมที่มีความแตกต่างระหว่างเพศทั้งสอง ลูกสิงโตตัวน้อย ตัวผู้อยู่ข้างหลังพี่ชายของมัน มันมักจะนอนใกล้ๆกัน มันชอบถูหัวของมันกับพี่ชาย และนี่คือท่าทางของคำทักทาย ในทางกลับกัน ลูกตัวเมียจะอยู่ใกล้ๆกับแม่ของมัน ตัวเมียรวมตัวกับตัวเมีย และตัวผู้กับตัวผู้ ลูกสิงโตเล่นอยู่ด้วยกัน พวกมันจะทำกิจกรรมนี้ตลอดหนึ่งปีแรก หลังจากปีแรก ความแตกต่างทางเพศระหว่างลูกสิงโตจะชัดเจนมากขึ้น ลูกสิงโตที่เพิ่งหันมา มันมีอายุหนึ่งปี ตัวผู้เริ่มมีแผงคอ ในช่วงเวลานี้ ตัวผู้และตัวเมียเริ่มแสดงลักษณะเด่นที่แตกต่างกัน พวกมันยังแสดงความแตกต่างด้านพฤติกรรมอีกด้วย ลูกสิงโตเหล่านี้กระโดดขึ้นไปที่ตัวเมียที่โตกว่า ลูกสิงโตที่ทำแบบนั้นล้วนเป็นตัวเมีย ลูกสิงโตตัวผู้ดูเหมือนไม่สนใจ พวกมันแค่จ้องมองไปที่น้องสาวของพวกมัน สิงโตตัวเมียที่โตแล้วจะถูกตัวเมียเด็กๆวิ่งไล่ อาจจะดูเหมือนการเล่น แต่ลูกสิงโตกำลังเรียนรู้การล่า ตัวที่โตแล้วเล่นบทบาทของเหยื่อ และให้ลูกสิงโตน้อยโจมตีมันซ้ำๆลูกสิงโตตัวเมียจะเริ่มฝึกการล่าในวัยหนุ่มสาว เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในฐานะนักล่าในอนาคตข้างหน้ามีพวกกาเซลอยู่ ตัวเมียตัวหนึ่งเริ่มออกไล่ล่า นี่คือวิธีที่สิงโตตัวเมียวัยเยาว์ค่อยๆพัฒนาทักษะการล่าสัตว์ของพวกมัน ตัวผู้ที่อายุหนึ่งปีครึ่งไม่ได้มีส่วนร่วมในการล่าครั้งนี้ พวกมันเฝ้าดูตัวเมียออกล่าหากการล่าประสบความสำเร็จ พวกมันจะเดินไปหาเพื่อขอรับส่วนแบ่ง เมื่อถึงวัยนี้ สิงโตตัวพ่อจะเริ่มเปลี่ยนทัศนคติต่อลูกน้อย ในขณะที่ลูกน้อยวัยสองขวบกินอาหาร มันพยายามจะไล่ลูกๆของมันออกไปไกลๆลูกสิงโตอาจจะมีขนาดใหญ่ แต่ก็ยังไม่สามารถต่อสู้กับพ่อของมันได้ ท้ายที่สุด ลูกสิงโตจะถูกบังคับให้ออกไปจากฝูงอย่างเป็นทางการ ถ้าลูกสิงโตตัวผู้ยังคงอยู่ในฝูง พวกมันจะโตและแข็งแรงขึ้น พวกมันจะกลายเป็นคู่แข่งกับพ่อ ซึ่งสิงโตตัวผู้จะต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงเหยื่อตลอดเวลา เพื่อรักษาอาหาร พ่อสิงโตบังคับให้ลูกมันออกจากฝูงในขณะที่พวกลูกๆของมันยังคงอ่อนแอ สิงโตหนุ่มที่ถูกไล่ออกจากฝูงจะพยายามเข้าเป็นสมาชิกของอีกฝูงหนึ่ง พวกมันจะต่อสู้กับตัวผู้อื่นๆที่อยู่ในฝูงนั้น ถ้าพวกมันมีชัยชนะในฝูงใหม่ พวกมันสามารถสืบพันธุ์และขยายเผ่าพันธุ์ต่อไป กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือการบังคับให้สิงโตหนุ่มออกจากฝูงจะเป็นหนทางหนึ่งสำหรับสิงโตตัวพ่อในการแพร่กระจายยีนของมันในทุ่งหญ้าสะวันนา สิงโตหนุ่มเหล่านี้ถูกขับออกจากฝูง พวกมันนอนอยู่บริเวณรอบๆและยังไม่มีวี่แววว่าพวกมันจะลุกขึ้นหลังจากนั้นไม่นาน สิงโตสองสามตัวรวมตัวกันเตรียมพร้อมสำหรับการออกเดินทาง เย็นวันหนึ่ง สิงโตหนุ่มสามตัวได้เริ่มชีวิตท่องเที่ยวของพวกมัน พวกมันออกเดินสำรวจทุ่งหญ้าเพื่อค้นหาเหยื่อ อย่างไรก็ตาม สิงโตหนุ่มเหล่านี้ไม่มีประสบการณ์การล่าสัตว์ สิ่งที่พวกมันพบคือชิ้นส่วนของเนื้อสัตว์ที่เหลือของนักล่าประเภทอื่นที่ทิ้งเอาไว้เบื้องหลัง เนื้อสัตว์ชิ้นเล็กๆนี้ไม่สามารถตอบสนองความหิวโหยของพวกมันได้ พวกมันกลับมาล่าเหยื่ออีกครั้ง เวลานี้พวกมันวิ่งเข้าไปในกลุ่มของไฮยีน่า สิงโตตัวหนึ่งเข้าไปทำให้กลุ่มไฮยีน่ากระจายออกไปทุกทิศทาง มันแบ่งเหยื่อที่ขโมยมากับเพื่อนๆ ด้วยพฤติกรรมนี้สิงโตจะพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันในด้านความไว้วางใจและความร่วมมือกัน มันปัสสาวะพ่นบนต้นไม้เพื่อทำเครื่องหมายอาณาเขตของตน พวกมันกำลังก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ตัวผู้เหล่านี้จะเอาชนะความยากลำบากและสร้างความผูกพันซึ่งกันและกัน ในที่สุดพวกมันจะเข้าร่วมและเข้ายึดฝูง อย่างไรก็ตามมีสิงโตตัวผู้อีกตัวหนึ่งยังไม่สามารถหาเพื่อนได้ มันมีอายุสองขวบสี่เดือน มันถูกไล่ออกจากฝูงมาเป็นเวลานานแล้ว มีเหตุผลว่าทำไมมันถึงยังคงอยู่ในบริเวณรอบๆฝูง ฝูงนี้ประกอบด้วยตัวผู้สองตัว และตัวเมียสองตัว และลูกอีกสองตัว สุดท้ายตัวผู้ตัวนี้เข้าเป็นสมาชิกของฝูงในที่สุด ในฝูงขนาดเล็กนี้มีสิงโตไม่เพียงพอที่จะออกล่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นคือเมื่อมีสิงโตหนุ่มเข้ามามีส่วนร่วม มันสามารถเลี้ยงลูกสิงโตในขณะที่สิงโตผู้ใหญ่ออกล่า ขณะที่สิงโตกำลังกินม้าลาย อาหารที่ตัวเมียจับได้ มันขับไล่ตัวเมียและสิงโตหนุ่มออกไป นอกจากนี้มันได้ทิ้งเหยื่อและเข้าโจมตีสิงโตหนุ่มอย่างไม่ปราณี สิงโตหนุ่มวิ่งหนีไป มันเดินห่างออกจากฝูง สิงโตหนุ่มมันมีแผลเป็นที่ขาขวาของมัน มีสิงโตสองตัว ทั้งสองเป็นตัวผู้ ตัวนี้มีแผลเป็นที่ขาขวาของมัน ข้างๆมันเป็นตัวผู้อีกตัวที่อายุเท่ากัน มีแนวโน้มที่ทั้งสองตัวได้ออกจากฝูงของตนและพบกันในขณะเดินทาง บางครั้งตัวผู้จะได้พบกับตัวผู้ตัวอื่นๆที่ได้เดินเตร่ในบริเวณเดียวกันและได้ทำความรู้จักกัน สิงโตหนุ่มสองตัวนี้ได้กลายเป็นเพื่อนกัน ซึ่งจะช่วยให้พวกมันสามารถอยู่รอดได้ในชีวิตจริงของทุ่งหญ้าสะวันนา มันมักใช้เวลา สองถึงสาม ปีหลังจากที่สิงโตถูกเนรเทศออกมาจากฝูง จนกว่าจะถึงเวลานั้น พวกมันจะทำงานเป็นทีม และเอาชนะความท้าทายหลายอย่างเพื่อความอยู่รอดของพวกมัน การเดินทางที่ยาวนานของพวกมันดำเนินต่อไปเพื่อการเป็นราชาของสัตว์ทั้งปวง และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น